ดำทอง
อันนี้อะไรนะ
คะ อันนี้จะเป็นลายทางด่วนค่ะดำทอง
ลายทางด่วน
ค่ะ
ทางด่วนอ่ะตรงไหนเรียกทางด่วน
ก็ผ้ามันเป็นเป็นครึ่งอ่ะ
ข้างบนนี้เหรอ
เขาเรียก ว่าไทยจองเปียกกันหน้าจะได้ทางทางด่วน
แต่จริงๆแล้วเขาเรียกสไลด์แต่ว่าพอเรียกเรียกไปเรียกมาก็จะเป็นกลายเป็นว่าทางด่วนเขาเรียกติดกัน คือผ้ามันเป็นมันมันจะเป็นครึ่งอ่ะจ้ะมันไม่ไม่เต็มผืน
อ่ะ อ๋อ
จ้ะ
พัดไม่เต็มคือทางด่วน
จ้าแต่ถ้าแบบนี้มันจะเป็นเหมือนว่ามันเต็มลายมันเต็ม
ถ้าแบบนี้
อันนี้ใช่ไอ้ที่เขาเรียกว่า
อันนี้เขาเรียกลายเต็ม
อันนี้เป็นผ้าไหมของจังหวัด
ค่ะอันนั้นจะเป็นลาย
สุรินทร์นะคะ
อันนั้นจะเป็นลายสีขอรภูมิค่ะ
อืมอันนี้เป็นของอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะคะ
อันนี้จากขวาวศิลรินค่ะ
อันนี้
แต่ว่านั่นลายนั่นอะไรอ่ะ
เป็นคนขาวนะคะ ตลาดเขียวของจังหวัดสุรินทร์นะคะ วิธีเลือกผ้าถุงผ้าไหม
นี่แดงนี่ก็สวย
อันนี้เป็นผ้าไหมแบบไหนนะคะ
ค่ะเป็นผ้าไหมสามตะกอค่ะ
ไหมจริงไหมตะกอ ไหมสามตะกอ ตะกอ
อันนี้จะเป็นเวลาเวลาช่วงช่วงหน้า
นี่เป็นเม็ด สวยมาก
ใกล้ตรุษจีนเขาก็จะหา แต่ว่าบาง บางบางร้านเขาก็บางคนเขาจะหาสีแดง
อืม
สีแดง ถ้าเวลานุ่งสวย
สวยมากนะคะ ของทอผ้าไหมพื้นบ้านเรานะคะ
สวยสวยมาก
ใส่ยังไงก็สวย
คนใส่ก็สวย
คนใส่ก็สวย วิธีเลือกผ้าไหมนะคะของสุรินทร์เนี่ย
ยังยืนด่าเตาล่อบอก
สวย
อยู่ได้นาน
ดะโตอ้อมาเนี่ย
นะคะ เป็น
อันนี้จะเป็นผ้าสามตะกอนะ
งานศิลปะ
ผ้าเนื้อสวย
ของ
มันขนาดล่างเนาะ
สุรินทร์
จ้ะ
มันขนาดล่าง
อันนี้ขายอยู่พันหกร้อยห้าสิบ
พันหกห้าสิบ
ค่ะลดราคาได้ค่ะ
อืม
เป็นนี่อันนี้จะเป็นผ้าของกลุ่มนะจ๊ะ
เป็นกลุ่มของ
ค่ะของกลุ่มทอค่ะกลุ่มแม่บ้านทอค่ะ
แม่บ้านอย่างเงี้ยเหรอคะ
โทวันออน
จ้ะนี่ใส่กินอินซัมปีกลางตึกหนึ่งเนื้อผ้าสวย พอเราพัฒนาแบบว่าผ้าไม่สวยก็คือเราจะไม่ได้
มันก็ขายยาก
ใช่มันขายยาก แต่มันก็จะมีบางเจ้าก็พัฒนาบางเจ้าก็ไม่พัฒนา
อืม
ยังเหมือนเดิม
ใช่อะบางบางเจ้าก็ เราไอ้นั่นยังไงเขาก็เหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ยังไงก็สวยเป็นของ
จ้ะ
อืมใส่แล้วดูด
ข้าง ปีขึ้นไปี
ถ้าเขียวนะเขียวคนมองอาจจะไม่สวยแต่ว่าถ้าเวลานุ่งสวยเขียวผ้า
อืม
อันนี้จะเป็นลายสีเขียว สวยงาม
แนะนำวิธีเลือกผ้าไหมเนอะ
มันจะขับผิวนะเขียวอ่ะ
หรือจะทำ แนะนำ
นุ่งแล้วขับ
ให้อืม อันนี้สีเขียว เขียวลายสามตะกอบอก
จ้าสามตะกอน
นี่เป็นแบบสามตะกอนะคะ ฝีมือของชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ราคาไม่แพงนะคะ ของกลุ่มแม่บ้านทอ
ของกลุ่มแม่บ้านนะคะ มาอุดหนุนสนับสนุนของคน
สุรินทร์ค่ะ
อีสานเรานะคะ มีขายตรงตลาดเขียว
ไหมสุรินทร์
ของเมืองสุรินทร์นะคะ
นุ่งยังไงก็สวยค่ะ
ของคุณภาพของสุรินทร์เป็นที่เรื่องลือชื่อนะคะ
สวยเอาไปสักผืนนะจ๊ะแม่ค้าลดให้
แม่ค้าก็ใจดีด้วยนะคะ
จ้า
สีงามมาก ดูวิธีเลือกผ้าไหมนะคะ
สวยทุกผืน
ให้เป็นไหมจริงๆใช่ไหมคะหรือไหม
ดำเลย เป็นผ้าไหมจริงๆอะค่ะไหมแท้เลย
ไหมหลี
ไหมแท้นะคะ
ค่ะ
มันไหมปลอมเด้อเพราะอยู่
ไหมแท้นี่อยู่นานมากเป็น
จ้าเราขายจะเราขายโอท็อปต่างๆค่ะขึ้นทะเบียนถูกต้องของ
ขึ้นทะเบียนถูกต้องตาม
ใช่ค่ะขึ้นทะเบียนพาณิชย์ขาย
พาณิชย์ถูกต้องนะคะ
ถูกต้อง
และเป็นสินค้าที่เป็นภูมิปัญญาโอท็อปของ
สินค้าโอท็อป มาตรฐานห้าดาวนะคะ
มาตรฐานห้าดาวนะคะ อันนี้ก็จะมี กลุ่มแม่บ้านที่เข้ารวมกลุ่มกันทำนะคะ นี่ช่วยโฆษณาให้บ้านเราด้วยนะคะ หมู่บ้านเราของจังหวัดสุรินทร์นะคะ
จ้าติดตัวแม่ค้าได้จ้า
ติดตามกับช่องเราจะเสนอทุกเรื่องราวที่เป็นของอีสานนะคะ ช่วยสนับสนุนพื้นบ้านของคนอีสานบ้านเรานะคะ แม่ค้าเราใจดี
ใจดีค่ะ
ใจดีสวยด้วย กับอยู่กับของสวยๆต้องสวยงามเนาะ
จ้ะ ของสวยๆอันนี้จะเป็นลายช้าง
ค่ะ อันนี้เป็นลายช้างนะคะ
ลายไม่ลายอันอัน
เขาเรียกลาย
เขาเรียกลายร้อยดาวร้อยดาวแต่ว่า
ลายร้อยดาว นี่คือนะคะวิธี
ทำช้างขึ้นมาเนี่ยช้าง
โอ้ยเชิงช้าง
เชิงช้าง
เนี่ยเชิงช้าง ร้อยดาวเชิงช้าง่
นี พรีเซนเตอร์สวยมากเลยสวย
นั่นแม่ค้าใส่ปุ๊บสวยปั๊บอีกแล้ว
ใช่เวลากลางสวย
เลยเนี่ยใส่ยังไงก็สวยนะคะ ผ้าไหมมันดูดีคลาสสิก
เวลากลางสวย
ใส่ไปแพงเลยอ่ะ
สวย ราคาเบาๆแต่ว่าใส่แล้วดูแพงมาก
ใส่แล้วแพงมาก ใส่แล้วดูมีคุณค่านะคะ
ค่ะ
ภูมิใจนะคะ นี่เป็นความภูมิใจของ
อันนี้จะเป็นร้อยดาวเชิงช้าง
ร้อยดาวเชิงช้างนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ
สวย
ค่ะท่านใดสนับสนุนติดต่อแม่ค้าเบอร์อะไรนะคะ
ศูนย์แปดเก้าแปดสี่เจ็ดห้าสามหกหนึ่งค่ะแม่ค้าขวัญชนกไห้มไทยค่ะ
ค่ะศูนย์แปดเกา ศูนย์แปดเก้า อะไรนะคะ
ศูนย์แปดเก้าแปดสี่เจ็ดห้าสามหกหนึ่งค่ะ
แปด อ่า จำเบอร์ไว้นะคะ ติดต่อมาได้นะคะ ของกลุ่มแม่ กลุ่มแม่บ้านของรวมตัวกันนะคะ ช่วยกัน อุดหนุนสินค้าไทยนะคะ เป็นฝีมือยอดเยี่ยมมากนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณ แม่ค้ากลุ่มแม่บ้านนะคะ ที่ให้ความรู้ในการเลือกผ้าไหมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็น
ค่ะ
สิ่งที่เพิ่มมูลค่าและเพิ่มความภูมิใจให้เขา ให้พวกกลุ่มแม่บ้านชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ถามได้สนใจติดต่อมาได้
สนใจติดต่อมาได้นะคะ กับกลุ่ม อำเภอ
ขวาวศรีนรินทร์ค่ะ
ขวาวศรีนรินทร์นะคะ
ผ้าไหม
ค่ะ
ตำผ้าไหมตำบลตะกูกอำเภอขวาวศรีนครินทร์
ตะกูดขวาวนะคะ เป็นที่เรื่องชื่อทั้งเรื่อง เครื่องเงินด้วยใช่ไหมคะเครื่องเงินนะ
ผ้าไหมเครื่องเงิน
อันนี้ก็ ติดต่อได้นะคะ สวยงาม ผ้าไหมเมืองสุรินทร์นะคะ